ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับ Thai League Score Table พบกันในวันนี้ครับผมกับการสรุปตารางคะแนนไทยลีก หนึ่ง ประจำวีคที่ หก ครับ เช่นเคยครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับผมก็ร่วมสนับสนุนการทำคลิปง่ายๆครับโดยการกด Subscribe ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตคลิปตารางคะแนนไทยลีกในนัดถัดไปครับผม ก่อนไปดูตารางคะแนนครับ เรามาดูผลการแข่งขันของไทยลีก หนึ่ง ประจำวีคที่ หก กันก่อนเลยครับ เริ่มต้นด้วยขอนแก่นยูไนเต็ดครับ เปิดบ้านเสมอกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่ถัดมาครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับลำพูนวอริเออร์ไปสองประตูต่อสองคู่ถัดมาครับโปลิสเทโร เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสี่คู่ถัดมาครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านพ่ายชลบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อห้าคู่ถัดมาครับพีทีประจวบ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดไปสองประตูต่อสองคู่ถัดมาครับลำปาง เอฟ ซี เปิดบ้านพ่ายสุโขทัย เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งคู่ถัดมาครับทรูแบงคอกเปิดบ้านเสมอกับราชบุรี เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายครับหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือ เอฟ ซี ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้ตารางคะแนนไทยลีกหนึ่งประจำวีคที่หกเป็นไปดังต่อไปนี้ครับ อันดับหนึ่งครับชลบุรี เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะห้าเสมอศูนย์แพ้หนึ่งยิงสิบสามเสียสี่ผลต่างประตูได้เสียบวกเก้ามีสิบห้าคะแนน อันดับที่สองทรูแบงคอกยูไนเต็ดแข่งหกนัดชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์ยิงสิบเอ็ดเสียศูนย์ผลต่างประตูได้เสียบวกสิบเอ็ดมีสิบสี่คะแนนอันดับที่สามบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่งหกนัดชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์ยิงสิบแปดเสียแปดผลต่างประตูได้เสียบวกสิบมีสิบสี่คะแนนอันดับที่สี่ราชบุรี เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะสี่เสมอสองแพ้ศูนย์ยิงเจ็ดเสียหนึ่งผลต่างประตูได้เสียบวกหกมีสิบสี่คะแนนอันดับที่ห้าลีโอเชียงรายยูไนเต็ดแข่งหกนัดชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งยิงสิบเสียสามผลต่างประตูได้เสียบวกเจ็ดมีสิบสามคะแนนอันดับที่หกการท่าเรือ เอฟ ซี แข่งห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงสิบเอ็ดเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกสี่มีแปดคะแนนอันดับที่เจ็ด บี จี ปทุมยูไนเต็ดแข่งห้านัดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งยิงเก้าเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียบวกสองมีแปดคะแนนอันดับที่แปดนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะสองเสมอสองแพ้สองยิงเจ็ดเสียเก้าผลต่างประตูได้เสียลบสองมีแปดคะแนนอันดับที่เก้า พี ที ประจวบ เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามยิงเก้าเสียสิบผลต่างประตูได้เสียลบหนึ่งมีเจ็ดคะแนนอันดับที่สิบเมืองทองยูไนเต็ดแข่งหกนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองยิงเจ็ดเสียสิบผลต่างประตูได้เสียลบสามมีหกคะแนนอันดับที่สิบเอ็ดขอนแก่นยูไนเต็ดแข่งหกนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามยิงสองเสียแปดผลต่างประตูได้เสียลบหกมีห้าคะแนนอันดับที่สิบสองสุโขทัย เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สามยิงสองเสียสิบเอ็ดผลต่างประตูได้เสียลบเก้ามีห้าคะแนนอันดับที่สิบสามลำปาง เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่ยิงสี่เสียสิบสี่ผลต่างประตูได้เสียลบสิบมีสี่คะแนนอันดับที่สิบสี่ลำพูนวอริเออร์แข่งหกนัดชนะศูนย์เสมอสองแพ้สี่ยิงสองเสียเจ็ดผลต่างประตูได้เสียลบห้ามีสองคะแนนอันดับที่สิบห้าโปลิสเทโร เอฟ ซี แข่งสี่นัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้สามยิงสองเสียแปดผลต่างประตูได้เสียลบหกมีหนึ่งคะแนนและอันดับที่สิบหกหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี แข่งหกนัดชนะศูนย์เสมอหนึ่งแพ้ห้ายิงหนึ่งเสียแปดผลต่างประตูได้เสียลบเจ็ดมีหนึ่งคะแนน ก็ผ่านไปแล้วครับผมกับ week ที่ หกสำหรับไทยลีก 1 ครับ ก็ยังมีคู่ตกค้างอยู่ สอง คู่เช่นเคยครับโปลิศเทโรกับการท่าเรือแล้วก็โปลิศเทโรกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ก็สำหรับผู้ชมใหม่ครับผมถ้ายังไม่ได้กดติดตามครับผมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีทั้งไทยลีก หนึ่ง ไทยลีก สอง แล้วก็ไทยลีก สาม ทั้ง หก โซนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ